สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณเอ๋เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ วิชาภาษาไทยของเราก็คือเล่มนี้เลยเด็กๆจะต้องอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะลูกเพราะว่าเราอ่านผสมคำกันตัวพยัญชนะและสระเนี่ยจนครบ 32 เสียงแล้ว แล้วก็อีกเล่มหนึ่งวันนี้ที่เด็กๆต้องเรียนควบคู่กับภาษาไทยก็คือตัวนี้ครูเอ๋เปลี่ยนเล่มมาเป็นตัวเด็กค่ะลูกเพราะจะให้สอดคล้องกับวิชาภาษาไทยของเรานั่นเองเด็กๆหยิบตัวเด็กนะคะลูกเรียนรู้ตัวเด็กของเราเนี่ยเตรียมไว้เลย เพราะว่าเนี่ยเราจะเรียนควบคู่กับวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆอ้าว เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ ตัวพยัญชนะไทยของเราบนกระดานพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นะคะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนรู้พยัญชนะไทยของเราทั้งหมดมี 44 ตัวนั่นเองนะคะลูก 44 ตัวเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 หมู่นะลูก 3 หมู่ก็คือเป็นอักษรเสียงสูง อักษรเสียงกลาง และอักษรเสียงต่ำนั่นเอง ทีนี้เด็กๆมาดูเลยลูกเราจะแบ่งตัวพยัญชนะไทยของ 44 ตัวเนี่ยเป็นนะลูกอักษรนะคะลูกสูงก็หมายถึงอักษรที่มีเสียงสูงนั่นเอง มีจำนวน 11 ตัวนะคะลูกแล้วก็แบ่งมาเป็นอักษรเสียงกลาง หรือเรียกว่าอักษรกลางนั่นเอง มี 9 ตัวด้วยกันนะคะลูกแล้วก็แบ่งเป็นอักษรต่ำหรืออักษรเสียงต่ำก็คือมีทั้งหมด 24 ตัว รวมแล้วก็จะเป็นเท่ากับ 44 ตัวนั่นเองนะคะลูก แล้ววันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้หนึ่งเรื่องก่อนก็คือเกี่ยวกับตัวอักษรเสียงสูงนะคะลูกที่มี 11 ตัวนั่นเองนะคะนี่เรามาดูกันว่า อักษรสูง 11 ตัวมีอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนะคะลูกเด็กๆอ่ะเริ่มเลยมีตัวอะไรเอ่ยขอไข่นะคะลูกขอขวดชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสารา สอฤสี สอเสือ หอหีบนะคะลูกทั้งหมดมีด้วยกัน 11 ตัวนะคะลูกทีนี้เรามาจะเรียนรู้กันวันนี้ก็คือพี่เอจะพาเด็กๆไปอ่านประสมคำ ตัวพยัญชนะและสระที่เป็นตัวพยัญชนะที่มีเสียงสูงนั่นเองนะคะลูกเนี่ย อักษรสูงเป็นพยัญชนะต้นที่เป็นพยัญชนะต้นในที่อยู่ในคำนั่นเองนะคะลูกพยัญชนะต้นก็คือตัวพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระนะคะลูกแล้วออกเสียงตัวพยัญชนะนะคะลูกเวลาสะกดเราจะออกเสียงตัวพยัญชนะก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวสระนั่นเองอ่ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะลูกคำที่มีสองพยางค์นั่นเองหออีผี สอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อ ผีเสื้อเด็กๆจะสังเกตว่าครูเอกขีดสีเหลืองไว้นี่เรียกว่าตัวพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงของเรานั่นเองนะคะลูก ต่อไปคำต่อไปเลยขออาวอขาวขาวไม่โท ข้าว ขออะดอผัด ข้าวผัด ต่อไป ชอเอเชอะ ชอแอะแฉะเชอะแฉะต่อไป สออึกอศึก สออาสา ศึกษา ต่อไป ขออิงอขิงขออาขาขาไม่เอกขาขิงขา ต่อไปเลยหออัว หัว ขอเอาเขาเขาไม่เอกเข่า หัวเข่าต่อไป ขอองอของ ฝออากอฝากของฝากต่อไป ทออีนอถินถิ่นไม่เอกถิ่นทออานอฐานถิ่นฐานไปฝออาฝา ขออัวดอขวดฝา ขวดต่อไป หออีงอหิงหิงไม่เอกหิงหออยหอยหอยไม่โทห้อยหิ่งห้อยเอาละค่ะเราก็อ่านจบกันไปแล้วคือตัวพยัญชนะที่ผสมกับสระที่เรียกว่าตัวพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูง11ตัวของเรานั่นเองนะคะลูกทีนี้ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเป็นขอขวดนั่นเองนะคะลูกไม่ค่อยได้ใช้ผสมกับสระเท่าไหร่นะคะลูกอ่ะนี่ใบงานของครูเอกก็คือให้เด็กคัดตามนี้เลยที่คุณครูสอนให้เด็กอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกคัดให้สวยงามเลยนะคะลูกแล้วก็อีกใบงานเล่มที่2ก็จะเป็นตัวเรียนรู้ตัวเด็กของเราเลยเด็กๆใบงานเล่มที่2ของเราก็คือเรียนรู้ตัวเด็กนะคะลูกเด็กๆหยิบมาแล้วเปิดหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้เลยนะคะลูกหน้านี้สอดคล้องกับวิชาภาษาไทยที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกเด็กๆหน้านี้ให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยดูเลยคนเก่งเก็บล้างเองนะคะลูกก็จะมีให้เด็กๆดูภาพและสังเกตภาพที่ให้มาแล้วก็บอกว่าให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับการรับประทานอาหารคัดข้อความตามรอยประลากเส้นพาซันนำจานอาหาร ไปล้างตามเส้นทางจอจานนั่นเองเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับตัวพยัญชนะไทยของเรานะคะลูกวันนี้ทีนี้ข้อความที่ให้มาก็คือรับประทานเสร็จ หนูเก็บล้างเอง อีกหนึ่งครั้งนะคะลูกรับประทานเสร็จหนูเก็บล้างเองนะคะลูกพอรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราต้องเก็บอะไรลูกจานชามของเราไปล้างนั่นเองทีนี้เรามาดูตัวพยัญชนะเลยที่เขาให้มาเลยสอดคล้องกับวันนี้เราเรียนเรื่องอักษรสูงนั่นเองเขามีอักษรอะไรมาให้มั่งเด็กสังเกตเลยมีกี่ตัวเอ่ยมีตัวอะไรเอ่ยสอเสือถอฐานจอจานมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะลูกดูสิไม่มีแสดงว่าให้ตัวพยัญชนะไทยเด็กๆมา3ตัวแต่3ตัวแล้วให้เด็กๆอะไรให้เด็กๆลากเส้นนะลูกพาซันเนี่ยเดินทางตามจอจานซึ่งจอจานไม่ได้อยู่ในอักษรเสียงสูงอักษรเสียงสูงของเราก็จะมีอะไรเอ่ยมีสอเสือและถอฐานที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกทีนี้จอจานมีอะไรบ้างเด็กสังเกตเห็นลูกศรไหมลูกเราจะพาซันเนี่ยนำจานอาหารมาล้างทีนี้ด้านล่างเด็กๆดูเลยด้านล่างมีภาพอะไรบ้างภาพแรกเรียกว่าอะไรเอ่ยสนามเด็กเล่นภาพที่2ที่ล้างจานที่3คืออะไรเอ่ยร้านไอศครีมร้านไอศครีมของเรานั่นเองทีนี้เด็กๆต้องพาซันเนี่ยเดินตามทางของจอจานซึ่งจอจานไม่ได้อยู่ในอักษรเสียงสูงนั่นเองนะคะเด็กๆเดินลากเส้นมาเลยนะคะลูกเริ่มจากลูกศรเลยไปไหนเอ่ยสังเกตให้ดีเลย เอาผ่านจอจานอย่างเดียวเลยนะคะเด็กๆไม่ผ่านตัวพยัญชนะตัวอื่นเลยนะคะลูกต้องมาจอจานอย่างเดียวเลยอ้าวมาแล้วมาถึงพอดีเลยเห็นไหมลูกเด็กๆลากให้ถูกต้องนะคะลูกต่อไปเลยมาหน้านี้เลยก็สอดคล้องกับวิชาภาษาไทยของเราเหมือนกันเลยถอดรหัสด้วยตนเองนะคะลูกการถอดรหัสด้วยตนเองทำอย่างไรเรามาดูเลยให้สังเกตภาพนะลูกสังเกตภาพและถอดรหัสพยัญชนะแล้วเติมพยัญชนะลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้คำที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะลูกเขาให้ภาพเด็กๆมาพร้อมกับตัวพยัญชนะเลยภาพนี้อะไรเอ่ยงูเท่ากับตัวพยัญชนะก็คืององูนั่นเองภาพที่สองหนูเท่ากับตัวพยัญชนะนอหนูภาพที่3ปลาเท่ากับตัวพยัญชนะปอปลานั่นเองแล้วก็เรือเท่ากับตัวพยัญชนะรอเรือเอาละค่ะนี่คือรหัสของเขานะคะที่ให้เด็กๆมาแล้วมาดูตรงนี้เลยที่ให้เด็กๆทำก็คือมีช่องว่างช่องสี่เหลี่ยมให้เด็กๆต้องนำตัวพยัญชนะมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนดอย่างเช่นปลาเด็กๆต้องใส่อะไรเอ่ยปอปลานะคะลูกภาพเรือเด็กต้องใส่รอเรือภาพงูเด็กต้องใส่งองู ภาพหนูเด็กต้องใส่นอหนูนั่นเอง เสร็จแล้วเด็กต้องอ่านเลยว่าอ่านว่าอะไรนะคะลูก ต่อไปมาถึงตรงนี้เลยและระบายสีภาพดาวของภาพที่ตรงกับคำ จากด้านบนนะคะลูกแล้วระบายสีด้วยเมื่อด้านบนเด็กใส่รหัสตัวพยัญชนะครบแล้วเด็กก็ลองฝึกอ่านดูเลยว่าอ่านว่าอะไร แล้วตรงกับภาพไหนเอ่ยระหว่างภาพนี้เลยเด็กมาดูเลยภาพนี้เด็กๆคนนี้ทำอะไรอยู่ล้างหน้า ส่วนอันนี้เด็กทำนี่อะไรแปรงฟันนั่นเอง รหัสของเด็กๆ รหัสลับของเด็กๆ ข้อความที่เติมสมบูรณ์แล้ว ตรงกับภาพไหนเอ่ยถ้าตรงกับ ล้างหน้า เด็กก็ต้องระบายล้างหน้า แต่ถ้าตรงกับแปรงฟัน เด็กก็ต้องระบายสีภาพที่แปรงฟันพร้อมระบายดาวด้วย แล้วก็ภาพด้วยเด็กลองดูนะคะลูกว่าภาพไหนเอ่ยนะคะลูกเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ